แม่นบ่แม่นบ่แม่
ช่างถึงกับ
ยังพง
มา หนึ่ง
นำเสนอ การยี่สิบเอ็ดปี ยิบ
<laughs>
ว่าเป็นมาถามว่า
ช่างพงถึงกับต้องคารวะนะคะ
ว่าเป็นป่ะแม่
เมื่อเห็นแกร่ง
โอ้ยอยากถ้าอยาก
หมู่บ้านนะคะทำสิ่งนี้อยู่ต่อหน้านะคะ
อยากฟังผมเบานะ ไปเบิ่งได้สองปากแปรได้แม่นะ
น่าต้องการแบบนี้ที่จำปาดงสักสิบคนนะคะ
ช่องผมกับช่องชิดปากแปรได้แม่ เออเออจะเลือกตามนะ เบิ่งดูว่าคนนี้มันคือบอกเก่งแท้นะ
ช่องอะไรนะคะ
โอ้ยชิดปากแปร
มีอยู่คนเดียวนะคะ
เบิ่งกันสิว่าโอ้สมซื่อมึงเนาะ
ช่อง ช่องนี้มีสาระ
สมซื่อมาแม่
เดี๋ยวดูข้าวอยู่ตะพุ่งกับมี
สมซื่อครับ
สอง
แม่นปากแปะสมชื่อ
ได้ละเบอ
เออปากแปรสมซื่อเนาะแม่นะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง adisorn family นะ
เอาไว้ข้าวสาร
โอเคครับผมนี่นะครับผมเป็นฝีมือของคุณแม่คุณแม่ซื้อยังของคุณแม่
คะ
ชื่อเล่นหรือชื่อบุญ
ซื้อเอาบุญครับ
ชื่อบุญบรรพต
เอาบุญเลยเบอ
บรรพต
อาจารย์บรรพต
โอ้ภูเขาคุณตัวนี้
ไม่ใช่ภูเขา
แปลว่ายัง
ชื่อคุณแม่บรรพตนะคะ
พจอะไรนะ โอ้พจนะโอ้พจนะโอ้แปลว่าคำเบาคำเบาคำเบา
คุณแม่บรรพต
ไม่ใช่ภู
เออ
ภูเขา
เบาหลายคือกันได้ในพจนะนี่นะ
คุณแม่บรรพต
ว่าผู้มีความรู้
แปลว่าผู้มีความรู้
คำเบาหลาย
ให้เล่าล่ำให้ฟังหน่อย
แม่ล่ำสุฟังนะ
จินตลาฮะ
ตามบ่เป็นเมื่อย
ล่ำก็เป็นได้ค่ะ
โอ้
จินตลาบ่ได้ฮะ
คนเมื่อยสิตายจริงๆ
เอาเบอร์โทรเจ้าชู้
หายใจให้นักออกทางปากแกว่า
โอเคครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณแม่
แห้งอ้อปะเจ้าว่า อ่าอ่า
อ่า
มีจ้างกับย้อนมาแอวอ้อระเบิดเอง
คุณแม่บรรพตนะครับผม
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง adisorn family นะคะ
แอวยังหกกันยังล่ำได้
เบื้องหลังภาพบรรยากาศในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ ก็ต่อกันเลยนะคะสำหรับ ทีมจิตอาสานะคะ ผู้ชายไม่ต้องเดี๋ยวผู้หญิงลุยเองนะคะ งานนี้
นี่
ไวมากนะคะ
ชายไม่ต้องผู้หญิงทำเอง
ใช่ <laughs> นี่คือทีมแม่ครัวนะคะ ด้านหลังแล้วก็ พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ อ่าบาวนุมาอีกแล้วนะคะ ทีมวัด เป็นเด็กวัดนะคะ ของจริง วัดเป๊ะๆนะคะ
สองเมตรสิบเอ็ดเด้อ
สองเมตรสิบเอ็ด ดีครับ สวัสดีครับผม ทานข้าวยังครับ กินแล้ว
ฮะ
พี่น้องเรานะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้พอฟื้น ถึงกับต้องมาช่วย ถ้าฟื้นทนไม่ไหวนะคะ ถึงกับต้องมาช่วยนะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้า กำลังจะติดบานประตูนะคะกำลังจะติดบานประตู
กินอยู่ ต้มกินอยู่นะ
พอมันนะ
ก็แห้ง กาแฟดำ กาแฟดำสองโชว์ มันต้มซ่า
เห็นแขนแวบๆนะคะ น่าจะเป็นพี่อดิศรนะคะ เดี๋ยวช่วย ช่วยพี่ๆเขานะคะ ก็ช่วยในการหยิบจับพยุงนะคะ หรือว่า อ่า ขนปูนนะคะ ถังปูน
นั่ง
สำหรับพี่สำหรับพี่ๆแม่ๆท่านไหนที่ชมคลิปที่นุกถ่ายนะคะ อ่า นุกก็จะถ่ายอยู่ประมาณแค่มุมนี้นะคะ ก็ต้อง นุกก็ต้องบอกว่านุกก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหนูปวดท้องรอบเดือนนะคะ หนูปวดท้องมากค่ะ ดูเหงื่อหนูคือไหลตลอดเวลานะคะ ความจริงพี่อดิศรไม่อยากให้มาด้วยนะคะ เพราะว่านุกต้องพักอยู่ที่บ้านนะคะ นุกกินยานะคะ แต่ว่าหนูอยากจะมานะคะ ไม่เอาจริงๆนุกไม่ค่อยไหวนะคะ วันนี้คือนั่งอยู่กับที่นะคะ ก็เลยอาจจะถ่ายได้แค่มุมนี้จริงๆนะคะ พี่ๆแม่ๆแต่ว่าหนูมีแค่ใจนะคะ อยากจะมาให้กำลังใจลุงพันธุ์ด้วย แล้วก็อยากมาอยู่มาอยู่ ว่าความเป็นอยู่ของพี่พันธุ์แล้วก็ครอบครัวเป็นยังไงนะคะ หนูก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารนะคะ หนูก็ไหวเท่าที่หนูทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
ค่อยเป็นเรื่องของข้าวต้มค่อย
หนูก็จะถ่ายมุมนี้นะคะ ให้ได้ชมเนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะให้พี่อดิศรช่วยงานแล้วก็อัปเดตในส่วนของด้านหน้าให้ได้ดูกันนะคะ หนูก็จะอยู่กับทีมแม่ๆด้านหลังนะคะ ด้านหลังครัว เพื่อนก็นั่งให้กำลังใจเตรียม standby ทำกับข้าวในช่วงเย็นนะคะ
ไม่ยังก็ปล่อยมือแล้วบอก ปล่อยมือแล้วบอกนะคะ
นี่ก็ ฉาบต่อนะคะ ฉาบใส่น้ำและ
มันมันต้องได้ตัด เออตัดเลย
ตัดเลยบอกว่า
พ่อเสกซับเอาได้
ชื่นชมคุณแม่นะคะที่มากด้วยความสามารถนะคะ จากที่ฟังเพื่อนๆนี่คือบอกว่าเก่งรายด้านนะคะ ทั้งเรื่องเย็บปักถักร้อยนะคะ อาหารการกิน งานบ้านงานเรือน อ่า งานก่อสร้างก็เก่งนะคะ ร้องเพลงก็เก่งด้วยนะคะ นี่นะคะ คือแบบ เป็นคนที่มากด้วยความสามารถนะคะ ทั้งพรแสวงพรสวรรค์นะคะ แบบนี้แบบนานๆทีจะเจอนะคะ ก็ชื่นชมมากๆเลยนะคะ
อันเจ้าของบ้านแล้วก็เลยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ทีมจิตอาสานะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยนะคะ
อันอันมันเลื่อมใส่กันบ่
เรื่องครับแต่ว่ามัน
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลุงพลนะคะ ทีมงานพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ทุกท่านทุกคนที่ติดตามมาให้กำลังใจนะคะ มาช่วยงานนะคะ ทั้งสองวัน โดยส่วนใหญ่โดยส่วนมากนะคะ คือก็จะมาที่นี่กันนะคะ มาที่นี่กันทุกคนนี่คือพอทราบข่าวนี่คือก็มีการมีการประชุมกันรอบนึงในช่วงดึกเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ในช่วงเช้านะคะ คุยกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ เพราะว่าที่จำปาดงก็ต้องมีคนอยู่เฝ้าด้วยนะคะ ได้ข้อสรุปว่าก็จะมีบางส่วนที่อยู่ที่นู่นนะคะ ก็จะเป็นยายระกับน้องโจ้นะคะ แล้วก็ท่านอื่นๆนะคะ ก็สลับกันนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คือสองวันนี้นี่คือตามมาที่นี่นะคะ ที่บ้านลุงพันธุ์แล้วก็จะยิงยาวนะคะ เสาร์อาทิตย์เราจะยังคงอยู่ที่นี่นะคะ รวมถึงวันพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมพ่อ
วันอาทิตย์วันที่เจ็ด
หนูนี่คือหลงวันหลงเดือนหลงวันนะคะ เราจะยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ อีกวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ที่บ้านของลุงพันธุ์นะคะ ก่อนที่จะพากัน move นะคะ ไปที่มุกดาหารนะคะ เพื่อที่จะตามไปให้กำลังใจนะคะ ลุงพลนะคะเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะอ่าทั้งชามาดี้พีชนะคะ แล้วก็รูชามาดี้พีชรูทีนแซนนะคะ และ ที พี Skin ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม
ยังวะ
ซีบัตทอนพัทเบต้ากลูแคน และน้องใหม่ ที พี Coffee นะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ แอดไลน์ ที พี Skin Official นะคะ สั่งให้กับยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ท่านรักได้เลยนะคะอ่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ คลิปนี้หวังว่าทุกท่านดูแล้วนะคะ ก็คงจะร่วมยินดีแล้วก็ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจนะ มาให้ภารกิจในการสร้างบ้านของลุงพันธุ์ในครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านุกอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เต็มแล้วบอก